นี่คือวิธีขั้นตอนนะครับเนาะ เฮาจะอ่อมเขียดนะครับเนาะ จะมีผักอีเลิศนะครับ ตะไคร้นะครับ ก็ตำไปแล้วเนาะ เอาสากออกแน่เฒ่า นี่โขลกแล้วนะครับ นี่โขลกแล้ว จะเป็นเครื่องเทศเนาะครับเนาะ จะมีหอม ตะไคร้ ข่านะครับ แล้วก็พริกเนาะครับเนาะ เฮาจะบ่ใส่หลายนะพริก เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นอีสานลาวเฮาเนาะ เฮ็ดเป็นอีสานลาวเฮานะครับ จะอ่อมเขียดนะครับ ตะไคร้นี่ผมก็ได้ <coughs> ซอยแล้วนะครับเนาะ นี่เหลือแต่ผักอีเลิศกับผักขะแยงนะครับ นี่ เอาผสมใส่กันนี่ มารวมกันในการเฮาจะตำ จะทำอ่อมเขียดเนาะ ครับ อ่อมเขียด เมนูอ่อมเขียดนะครับมื้อนี้ ก็หวังว่าทุกคนเคยกินเนาะ นี่แหละครับ เขียดนี่ครับ ไปจับมาเมื่อคืนนี้นะครับ เขียดขาสีบตายอย่างเขียดนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เปี้ยงเพิ่นว่าตายอย่างเขียด เป็นเขียดในแตงนะครับเนาะ เขียดตาแอะนี่ล่ะ บ้านเฮาเอิ้นเขียดตาแอะ เขียดในแตง แล้วแต่ละถิ่นเพิ่นเอิ้นเขียดขาคำครับ บ่แม่นตัวนี้นะครับ ที่เฮาจะอ่อม อันนี้ก็จะเก็บไว้เนาะครับเนาะ แต่เฮาก็ใส่หม้อแล้วนะครับเนาะ กำลังหั่นผักนะครับ หั่นผักไว้ถ้าใส่ยายหนูนะครับ นะครับ หลังครัวนะครับ นี่นะครับ นี่เมนูเด็ดนะครับ นี่เฮาจะอ่อมนะครับ จะเลือกแต่ตัวไข่ๆมันนะครับ ตัวแม่เนาะครับเนาะ นี่ ไข่ๆนะครับ ท้องไข่จั่งอ่อมแซ่บ อันนี้เขียดอีโม่และเขียดขาคำเนี่ยเนาะครับเนาะ นี่เขียดขาคำนี่ เห็นบ่ ขามันคือทองคำนี่เหลืองๆ เพิ่นเลยเอิ้นเขียดขาคำนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ เหลืองๆนะครับ เขียดขาคำเพิ่นว่านะครับ นี่ตัวแม่นะครับ ตัวแม่เนาะ นี่เนาะ นี่เขียดขาคำนะครับ นี่ มันจะมีลายเฉพาะนะครับเนาะ เขียดขาคำจะมีลายนะครับ คล้ายๆลูกศรอยู่หลังเนาะ อันนี้เขียดในแตงนะครับเนาะ นี่แหละครับ เขียดขาคำก็ได้หลายอยู่นะครับ นี่ <coughs> มันจะต่างกันนะครับ นี่ ตัวนี้ตัวแม่นะครับ นี่ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ นี่ เขียดขาคำคือกันนะครับ เห็นบ่ ขาเหลืองห้อยเลยนะครับ นี่ ขาเหลืองห้อยเลยนี่ ตัวผู้นะครับ มันจะเบิ่งคางมันเนาะ มันจะดำนะครับ มันจะฮ้อง <laughs> เขียดขาคำนี่ มันจะฮ้องนะครับ ตัวแม่ก็ฮ้องคือกันนะครับ แต่ว่ามันฮ้องบ่ดังสู้ <laughs> ตัวผู้บ่ได้เนาะครับ อึ่งคือกันนะครับ นี่นะครับ เอาครับ มาทำเมนูกันนะครับเนาะ มื้อนี้ เอา ถ้ารอเบิ่งตอนปรุงเนาะ นะครับ หั่นแล้วนะครับ ผักกะแยงนะครับ
ผักกะแยง ผัก
ผักกะแยง ผักนางเลิศ ผักอีเลิศนั่นล่ะ ผักอีเลิศ ไข่ ข่า หอมนะครับ นี่ เอาตัดคาวนะ เอาเป็นตัดคาวเนาะครับเนาะ กับผักอีตู่นำเนาะ ลืมผักอีตู่
บ่ผักเลิศย่ำแม่มาให้แม่
นี่ครับ ผักอีตู่ ผักแมงลักเนาะ เออ ครับ เดี๋ยวบัดเบิ่งตอนปรุงนะครับเนาะ ตอนปรุงสุกเนาะ กำลังข้างหม้อนะครับ
นี่เปื่อย เปื่อยแล้วมันบ่เอา คือผู้ใหญ่กินข้าวแล้ว
หอมกุนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ไอทวนๆ ขึ้นนะครับ หอมแบบอาหารอีสาน อีสานบ้านเฮา นั่น เขียดลงไปแล้วนะครับ เขียดลงไปแล้ว เขียดลงไปแล้วนะครับ ครับ เฮาอ่อมซดเนาะ เฮาจะบ่ใส่พริกหลายนะครับ เพราะว่ามันจะเผ็ดเนาะ มันจะซดบ่ได้นะครับ
อยู่นำความมักเนาะ
บ่ความมักก็ตาม ใส่เผ็ดก็อยู่ มันสิซดบ่แซ่บ มันจะซดบ่แซ่บนะครับ มันเผ็ดแฮง นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ในการอ่อมเขียดเนาะ อ่อมเขียดขาคำ อ่อมเขียดขาคำ เขียดขาแอะ เขียดขาคำ นะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว บัดนี้เฮาคั่วสักไประยะหนึ่งเนาะครับเนาะ เครื่องปรุงมันเข้านะครับ ก็ตามด้วย นะครับ ปลาร้านะครับเนาะ น้ำปลานะครับ ปรุงแต่งรสดูตามใจชอบนะครับเนาะ ปรุงแต่งรสตามใจชอบ น้ำปลา ปลาร้านะครับ ผงชูรสนะครับ ก็แต่งปรุงเอาตามใจชอบนะครับ สำหรับคลิปการอ่อมเขียดก็ขอลงเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ นักล่าก็ขอลงก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ